หลังศาลได้ออกหมายจับนายศิรดนัยพลายด้วงหรือสจ.กอล์ฟสมาชิกสภาจังหวัดสงขลาพร้อมพวกรวม 7 คนในคดีร่วมกันรุมทำร้ายร่างกายดาบตำรวจนิสาธิตคงเทพตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่เทศบาลตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาวันนี้ทั้ง 7 คนได้ถูกพนักงานสอบสวนภูธรเมืองสงขลานำตัวมาสอบสวนขยายผลทางคดีเพิ่มเติมนะคะเพื่อทำสำนวนคดีให้มีความรัดกุมมากขึ้น โดยผู้ต้องหาทั้ง 7 คนนั้นยังอยู่ในชั้นการสอบสวนซึ่งทางพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวและถูกคุมขังไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาส่วนความคืบหน้าทางคดีทางพนักงานสอบสวนจะทำการสอบสวนผู้ต้องหาใหม่ทั้งหมดเนื่องจากผู้ต้องหาบางคนยังให้การแบบแบ่งรับแบ่งสู้ขณะที่บางคนให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ด้านพันตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์ผู้กำกับสภ.เมืองสงขลาเปิดเผยว่าหากในวันนี้ดำเนินการสอบสวนไม่แล้วเสร็จก็จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาในวันพรุ่งนี้แทนค่ะ นอกจากนี้ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสงขลาและชุดสืบสวนภูธรภาค 9 ได้สนธิกำลังเพื่อไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ผู้ต้องหาใช้ในการเดินทางเพื่อมาประกอบสอบสวนคดีให้รัดกุมอย่างหนาแน่นรวมทั้งหลังจากนี้จะเรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยค่ะ